เออ แต่บ่ายเนี่ยเขาว่าบ่าย
จริงๆอ่ะเขาอ่ะ ต้องบอกไอ้กิ๊กด้วยไม่ใช่ว่า ตัวมันจะไม่รู้เลยเหรอเขาจะไม่จะไม่บอกมันเลยเหรอ
ก็มีพี่เหมือนนะคะ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หวานธรรมชาตินะคะ
ขนมกล้วย น่ากินมากเลย มีไส้เผือกด้วยนะ แวะ ราคากลับแวะซื้อกลับบ้านดีกว่า ฝอยทอง ฝอยทองทองหยิบ ฝอยทอง กุ้งอบเกลือ ตีน่ากินมากเราตี
มัตตบะจ้า
มัตตบะ ผลไม้ น่ากิน ต้องขายตัวขายตัวอะไรคะเนี่ย
สี่ตัวหกสิบห้าค่ะ
อ๋อ
มะพร้าวมะพร้าว
น่ากินเลยเดี๋ยวขากลับมาซื้อดีกว่า
สับปะรดหนึ่งค่ะ
ของแพงน่ากิน ขนมร้านขนมไทย ขนมวัดโลย ซาลาเปาก็น่ากิน ลูกยี่สิบห้าบาทน่ากิน ร้านขนมไทย เดี๋ยวขากลับมาแวะกินไอ้ขนมไทยคุณจิ๋มเนี่ย มีหลายอย่าง เดี๋ยวไปเดินเที่ยวเขาองอ่างก่อนแล้วแวะมากิน ข้าวเหนียวมะอ๋อข้าวเหนียวทุเรียนเขายังมีอยู่ อืมเผือกบวชเผือกเขาอร่อยอ่ะ